เรื่องของผู้กำกับโจ้ขออีกนิดหนึ่งวันนี้มีปฏิกิริยาจากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คุณผู้ชมฮะคือตัวของคุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าคือเรื่องราวนี้มันถูกพาดพิงเรื่องของการเอาคลิปจำได้นะคลิปไอ้ถุงดำล็อกศีรษะของจิรพงษ์เนี่ยนะฮะไปตบทรัพย์เนี่ยของแก๊งผู้กำกับเนี่ยที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
คุณอัจฉริยะวันนี้ออกมาเปิดเผยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผู้ชมฮะบอกเอาจริงคลิปที่ตั้มเขาได้ก็คือทนายตั้มได้เนี่ยผมก็ได้เหมือนกันผมเนี่ยได้หลังจากทนายตั้มประมาณ30นาทีและที่สำคัญก็คือว่า ทราบว่าคนปล่อยคลิปไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยเพราะกล้องวงจรปิดในสภ.นั้นคนที่ดูได้ต้องมีรหัสผ่านระบบ Wi-Fi ของโรงพักจึงมีข้อมูลว่าพันตำรวจโทคนหนึ่งในโรงพักเป็นคนนำคลิปออกมาซึ่งไม่ใช่ชุด05นี่ฮะ โดยที่ทนายสิทธาเองก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันทั้งที่เป็นวันเดียวกันเพราะลุงอัดแกก็ได้คลิปมาเหมือนกันเนี่ยนะฮะช่วงแรกอันนี้พูดถึงทนายสิทธาบอกว่าพยานจะเป็นอันตรายก็คือพวกที่ให้คลิปแต่ภายหลังบอกว่าตำรวจปลอดภัยแล้วจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการทำลายอดีตผู้กำกับโจ้และตั้งใจจะทำลายภาพลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยผมจึงเก็บข้อมูลจึงกล้านำมาพูดสำหรับคดีนี้เอาแหละโจ้ความผิดชัดเจนเนี่ยนะฮะแต่ทำไม
ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกเหมือนกับปล่อยคลิปในช่วงก่อนวันแต่งตั้งโยกย้ายเพียง1วัน เห็นบอกว่าเปิดกำหนดการของลุงอัดหน่อยสิฮะตัวของลุงอัจฉริยะเองเนี่ยนะฮะแกจะเปิดโปงจะไปร้องทุกข์กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะเปิดโปงขบวนการนี้ด้วย เข้าใจว่าน่าจะเป็นการหวังดิสเครดิตหวังจะให้มีผลกับการโยกย้ายหรือไม่กับขบวนการปล่อยคลิป โดยจะไปวันที่1กันยายนนี้ฟังเสียงลุงอัดกันหน่อยฮะ
เหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันหมดเลย มีการ ฉลองวันที่มีการ จับผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจกลุ่ม ของโจ้ได้5คนตอนนั้นยังจับโจ้ไม่ได้ ทีนี้ พอไปเล่นเรื่องอาจารย์เดชาตบทรัพย์เนี่ยมันยิ่งทำให้เห็นชัดไงว่า เขาก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจผู้นั้นผู้น้อยไม่ปลอดภัยนู่นนี่นั่นแต่เวลา ไปให้สัมภาษณ์อมรินทร์กลับบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มาจากตำรวจชุด05ก็คือชุดตำรวจ13คน มันก็ทำให้เรามั่นใจชัดเจนว่ามันน่าจะมาจากกระบวนการนี้แน่นอนนะตอนนี้ตำรวจที่ให้ข้อมูลปลอดภัยแล้ว นะ มันก็ยิ่งเห็นชัดว่าเวลาที่คุณพูด <laughs> วันหนึ่งวันเดียวกันนะพูด2ครั้งไม่เหมือนกันครั้งแรกบอกว่าถ้าตำรวจชั้นผู้น้อยไม่เปิดคลิปเนี่ยจะต้องถูกกลัวถูกฆ่าปิดปากทั้งที่พออันเดียวกันในกลางคืนคุณกลับบอกว่า หลังจากปล่อยคลิปแล้ว ตำรวจปลอดภัยแล้วเห็นไหม มันทำให้เราเห็นว่าการพิรุธอะไรต่างๆเหล่านี้ เราเชื่อว่ามันน่าจะมีขบวนการที่ต้องการ ทำลาย หนึ่งต้องการเปิดโปงทำลายตัวโจ้ด้วยสองคือต้องการทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยผู้ใหญ่ในวงการตำรวจเขารู้หมดแล้วว่าใครทำอะไรกันนะครับเพราะนั้น
ขณะเดียวกันฮะอันนี้ลุงอาจพูดน่าสนใจคือถ้าคุณผู้ชมจำได้ทนายเดชาเนี่ยเป็นคนเปิดเรื่องนี้ก่อนนะฮะแต่ทนายเดชาแกยังไม่ได้ปล่อยคลิปและประเด็นคือลุงอัดแกบอกไงฮะคือประเด็นเนี่ยตอนแรกกระแสข่าวเนี่ยแล้วคนก็สงสัยอันด้วยความเคารพนะฮะไปมองว่าเอ๊ะทนายเดชาเนี่ยเป็นคนที่หวังจะไปเอาเงินเขาหรือเปล่าถูกไหมฮะไม่ยอมปล่อยคลิปออกมาสักทีลุงอัดแกเลยบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้ทนายเดชาถูกยืมมือให้เป็นคนเปิดเรื่องแล้วทำให้ถูกเข้าใจผิดว่ารีดทรัพย์นี่ฮะแต่มันจะมีขบวนการที่จงใจจะเหมือนกับดิสเครดิตสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่าแล้วมาในจังหวะโยกย้ายเพื่อใครบางคนให้เหมือนกับได้ผลประโยชน์หรือไม่นะฮะ
ครับ ครับ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.